มองเห็นตัวเองในฐานะแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างสาดส่องลงมายังโลกมากขึ้นเท่าไหร่ จิตสำนึกของโลกก็ยิ่งขยายกว้างออกไป ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตบนโลกใบนี้ด้วย หากโลกคือแสงสว่าง พวกเราเองก็คือแสงสว่าง ทุกชีวิตล้วนเป็นแสงสว่าง ที่อยู่ในขั้นตอนของการวิวัฒนาการที่แตกต่างกันไป นี่คือวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ที่กำลังทำให้เกิดความสับสน และวุ่นวายบนโลก เพราะสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่พร้อมจะวิวัฒนาการ กำลังต่อต้านพลังงาน ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา เมื่อใดก็ตามที่เราต่อต้านแสงสว่าง ความเจ็บปวดและความสับสนก็จะเกิดขึ้นในใจ ชีวิตนับแสนนับล้านของเรากำลังหลอมรวมเข้าด้วยกัน และเรากำลังเริ่มจดจ่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้ มันคือการจดจ่อจำว่าเราเป็นใครมาจากไหน และมาที่นี่ทำไม เราเดินทางมาจากมิติที่สูงขึ้น พร้อมด้วยวิสัยทัศน์และความฝัน และมันคือความฝันที่เรากำลังพยายามนึกให้ขึ้นมาได้ ความฝันแห่งชีวิต ความฝันแห่งนิรันดร ในการที่จะจดจำ เราเพียงแค่ต้องจดจ่ออยู่กับตัวเอง มองเห็นตัวเอง ห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวทอง แห่งความสมบูรณ์แบบ และความงาม รู้ว่านั่นคือตัวเรา รู้ว่าเราสวยงามเกินกว่าจะบรรยาย ออกมาเป็นคำพูด และสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะมองเห็นได้ เพราะนี่คือภาพที่แท้จริงของตัวเรา ในความงดงามแห่งแสงสว่าง การเปิดประตูแห่งการมองเห็นนี้ จะทำให้เราสามารถก้าวเดินเข้าสู่โลกแห่งความเป็นอมตะได้ อิซาเบล กราเซีย มาร์ติเนส Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ